สวัสดีครับวันนี้ช่องคนกับป่าครับ นี่คนกับป่าจะพามา แปลงมันสำปะหลังนะครับ วันนี้ภารกิจ มาทำลายหญ้าครับ หญ้าในแปลงมันสำปะหลัง รกมากครับ ฆ่าหญ้าก่อน สัก สามเดือน ก่อนขุดสักสามเดือนครับนี่เดี๋ยวช่วงนี้ อันนี้เดือนมิถุนา เดือนมิถุนากรกฎาสิงหากันยากันยาตุลา ก็จะขุดนะครับ ประมาณนั้น แต่ไม่รู้จะขุดได้หรือเปล่าครับ กันยาตุลานี่ฝนน่าจะชุก มันกำลังลงหัวครับช่วงนี้ วันนี้ก็ใช้ นี่ครับ ดูดซึมครับไกลโฟเซต ผสมน้ำหมัก ไกลโฟเซต ไกลโฟเซตหนึ่งปลาป๋องครับ ไกลโฟเซตหนึ่งปลาป๋อง หนึ่งปลาป๋องแล้วก็มี น้ำหมักนี่น้ำหมักนี่ใช้ห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อยนะครับ แล้วก็จับใบอีก นี่จับใบ จับใบนี่ผสมเองครับเนี่ย ซื้อ ซื้อ เอ็น เก้าสิบ หรืออะไรนี่ครับ เอ็น เก้าสิบ มาผสมน้ำ เอ็น เก้าสิบ ลิตรหนึ่งก็ผสมได้หลายลิตรอยู่นะครับ ผสมกัน เอ็น เก้าสิบ ก็ร้อยหนึ่งครับผสมน้ำก็ได้ สามสี่ ลิตรอยู่ นี่ถังฉีดยาแบตเตอรี่ สิบแปด ลิตรครับ แบบเดิมแบบโยกนนไม่ไหวครับ มันต้องออกแรงโยก ปวดแขนกับปวดแขน ยุคนี้ก็ใช้นี่แหละแบตเตอรี่ นะครับ ก็ เช้าก็ลุยไปแล้วล่ะ สามสี่ถัง ช่วงนี้พักก็เลย มาถ่ายคลิปให้ดูกัน ครับ ก็ มันยังไม่เสร็จไม่เสร็จนะครับฉีดไปเรื่อยๆมันจะมีเดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่ฉีดไปแล้วนี่มันก็ อาทิตย์หนึ่งแล้วผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งมันก็ตายดีนะ แห้งตายดีเหลืองแต่ไม่สนิทเท่าไหร่หรอกผมว่า ดีตายดี อาทิตย์ที่แล้วมาฉีดไว้ จะตายแล้วไม่รู้จะได้ใส่ปุ๋ยหรือเปล่านะครับ ปุ๋ยแพง แต่มันก็แพงนะครับ มันก็สามบาทกว่าเหมือนกัน อยู่แถวแถวสระแก้วนี่ ลงแป้งสระแก้วนี่สามบาทกว่า ข่าวล่าสุดนี่รู้จักสามบาทห้าสิบหรือไงครับ แม่แพงดีจริงๆ น่าจะถูกใจ ชาวไร่มันสำปะหลัง แต่ผมก็ไม่ได้ปลูกเยอะนะผมปลูกสี่ห้าหกไร่ครับ ยามว่างๆ ปลูกเองครับ แต่ขุดนี่ต้องจ้างกัน อ่า ขุดขึ้นรถนี่ไม่ไหวครับ แต่ปลูกเองนี่ปลูกไปเรื่อยๆได้ วันละไร่สองไร่ สับเอง ปลูกเอง เดี๋ยวฤดูกาลต่อไปก็จะลงคลิปการปลูกให้ดู นะครับ แต่วันนี้ก็เอาคลิป ฉีดยาฆ่าหญ้าโดยใช้ไกลโฟเซตนะครับ ผสมน้ำหมัก ผสมสารจับใบ เอามาให้ดูผลงานกัน ก็ได้ประมาณนี้ครับ ได้ประมาณนี้ ไกลโฟเซต ไกลโฟเซตก็แพงอยู่นะ ถังหนึ่งสี่ลิตรก็ แปดเก้าร้อยครับ แพงแพงแพง อะไรก็แพง ยาแพงวันนี้ปุ๋ยแพงนี่ให้มันสักห้าบาทน่าจะเข้าท่าก็โอเคถ้าได้ห้าบาท ชาวไร่คงจะไม่บ่นกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไร อาชีพของเกษตรกร ได้ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ